สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมจะพาทุกๆคนไปดูการเจอกันครั้งแรกของนักศึกษาปริญญาโทนะคะ การเจอกันจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
สอนอ้อมโลก channel
นี่ดีมากค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพึ่ง
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะแถวสนามจันทร์
นี่ โอเคค่ะ นี่เรากินกันหมดแล้วนะคะ พึ่งเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากดูดิหมดจานเลย
อร่อยไหม โอเค สองคนนี้จะมารีวิวราคาให้เรา
ราคาไม่แพง ราคาถูกมากนะคะ โดยชามจิ๋วก็คือชามเล็กก็จะราคาแค่ 15 บาทเองค่ะ แล้วก็ชามพิเศษก็จะแค่ 30 บาท คืออิ่มคุ้มเลยค่ะ
นี่
Okay. Wow.
One eternity later.
ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สอนเอาโลก channel วันนี้เราจะพาไปดูอะไรนะ
อเมซอน
คุณเบนซ์
เอาอเมซอนศิลปากรครับ
โอเคค่ะ คุณเบนซ์คะ
ครับอเมซอนครับ
เพื่อนเครียด
อเมซอนเพื่อนเครียดครับ <laughs> กำลัง แก้งาน final นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ
เพื่อนเครียดมาก
เพื่อที่จะไปนำเสนอครับ
เราชิลแล้วแต่เราก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน
ใช่ ไม่รู้อะไรเหมือนกันครับแต่ว่า
อันนี้สิทธิพิเศษด้วย
ใช่ครับอเมซอนของที่นี่นะครับ ก็คือถ้าเป็นนักศึกษาที่นี่นะครับ ก็ลด5 บาททุกแก้วครับ
ดีมากค่ะ ฝากช่องเลยค่ะ ฝากช่อง
ช่อง เรียนไทยกับครูเบนซ์ครับ
นี่ไปติดตามครูเบนด้วยนะคะ นิสิตจุฬา มาช่วยเพื่อนทำงานหน่อยค่ะ นิสิตจุฬา
ก็คือดูตารางสีใช่ไหม
เมื่อคืนคนนี้เปิดตารางสีให้ดูก่อนนอน พี่อ้อมชุดที่เป็นกาลกินีก็คือฟ้าน้ำเงิน ตัดภาพก็คือฟ้าแล้วก็น้ำเงิน เสร็จแล้วพอดึกๆปุ๊บ คนนี้ ส่งแชทกลุ่มมา ย้ำเตือน
อีกที
เอาแชท
คิดว่าวันนี้จะดีไหม
มีขายด้วยอ่ะ มันไม่
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เพื่อนกำลังเครียดอยู่
มาอัดได้เลย ข้างมอนะครับ อยู่ข้างมอ
อยู่ข้างมอเหรอคะราคา
ใช่อยู่ประตูข้างฝั่งทางซ้ายมือเอ้ย จะต้องเรียกว่า
วันนี้กินอะไรคะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
วัฒนธรรมอะใช่ครับ ยังไม่ได้กินเลย
ราคา 40 บาท
40 บาท
ต้องถามคนที่กินแล้ว
ใส่ไข่50
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
เข้าปาก
พาทุกคนมาทัวร์ที่คณะ
ศึกษาศาสตร์
โอเคไป
เย
เย้่
มีหลายตึกนะครับ มีหลาย
นี่นำไปเลยค่ะนำไปเลยค่ะ
ตรงด้านนี้นะครับ
ตรงนี้ ซ้ายคือ
อย่ามานั่งมือแถวนี้นะครับ โดนลากลงไปรับประทานในน้ำได้นะครับ
ค่ะ
ตัวอะไรรับประทานเอ่ย
<laughs> ตัววงเงินตัวทองฮะ
กุมภาตัวกุมภา
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตึกที่พวกเรามาเรียนกันครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆป.ตรีก็น่าจะมาเรียนเนาะ
นี่
ภาษาไทยอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่เก่งมาก
ฮะ
ไม่รู้ว่า
เคยดูคลิปก่อนเฮอไงเฮอก็เลยแบบไปดูคลิปมาน้องๆเอกไทยเขา
คนนี้รู้ อ๋อ ไหนรีวิวกระเป๋าหน่อยสิคะคุณเบนซ์นี่มีติดเข็มติดเข็มด้วยนะ
ใช่อาจารย์บอกว่าเราจะสอบผ่าน
นี่ หลงตึกนะคะตอนนี้
Okay.
หัวหน้าทีมกำลัง <laughs> มาทำอะไรคุณพึ่ง
สำรวจตึกนะคะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นการพบกันครั้งแรกของพวกเรานักศึกษาปริญญาโทนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็มานำเสนองานกันอย่างพยายามสุดๆนะคะ ทุกๆคน และทุกคนก็ร่วมกันตอบคำถามนะคะ ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในการออนไซต์ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
มา หลังจากเพื่อนๆเหนื่อยล้ากันมามากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอ3คำสำหรับเพื่อนๆในห้องนี้ค่ะ
มันสุดมาก
รัชยา
ตู่คิดแซว
คุณมาร์ค
ดีงามมากครับ
หมดแรงเลย ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวนะบีแป๊บนึง พึ่งพูดผิด
ร้องไห้แล้ว เกือบตุยเย่
ครับตุยเย่
เบส
ตายแล้ว ปังไม่ไหว
นี่ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
วันนี้นะคะเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดในตำนานนะคะแบบ
นะคะ
กินแล้วต้องมากินอีกนะคะ สมราคาอร่อยสุดยอด
30 บาทนะคะ
30 บาท
นี่ค่ะ